ครับวันนี้นะครับผมจะพามาสาธิตนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าให้ตัว Tenda อี สี่ สอง สาม นะครับทำการ Repeater กับเจ้าตัว Pocket เอ เอส สี่ จี ตัวนี้นะครับ ลักษณะของ โหมด Client บวก Access Point นะครับ ทีนี้อันดับแรกนะครับ หลังจากที่ได้ทำการเสียบสาย power เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะเช็คอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับ ตัวนี้ได้ทำการรีเซ็ตตั้งค่าเป็นค่าโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัว Pocket WiFi ที่ใช้ในการทดสอบนะครับที่ใช้ในการทดสอบ ตัวนี้นะครับเป็นสาย ยู เอส บี เพื่อเสียบสายแค่สาย power อย่างเดียวครับ ไม่เกี่ยวกับการ ให้ตัว Pocket นะครับ ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้า ยู เอส บี นะครับ ทีนี้ อันดับแรกนะครับ มาทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าตัว Wi-Fi เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อเจ้าตัว Tenda นะครับ เมื่อทำการกด Connect เข้าไปเรียบร้อย เมื่อทำการกด Connect ไปเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูในส่วนของการเข้านะครับ การเข้าไปตั้งค่านะครับ ที่ Internet Explorer นะครับ เมื่อทำการคลิกเข้าไปนะครับทำการคลิกเข้าไปก็จะเข้าสู่ในส่วนของหน้าจอเว็บเบราว์เซอร์นะครับ หน้าจอเว็บเบราว์เซอร์ อันนี้นะครับ ก็มาดูในส่วนของการเข้าสู่ นะครับ การเข้าสู่ Address Bar นะครับ ที่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการใส่ ไอ พี นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสอง นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะครับ แล้วก็จุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่นะครับ ที่อยู่ของเจ้าตัว Tenda นะครับ เมื่อทำการคลิกเข้ามานะครับ ให้เราทำการกดปุ่มสีเขียวนะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่มสีน้ำเงินข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของให้เราตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น รีเลยนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรหัสผ่านนะครับ เป็นรหัสผ่านนะครับ ผมมาตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ เป็นรหัสผ่านนะครับ จริงๆแล้วตั้งตั้งแต่ แปด ถึง สามสิบสอง นะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มสีเขียวนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ ตั้งค่าครั้งแรกนะครับ ทีนี้สถานะก็ขึ้นโชว์นะครับว่าได้ทำการตั้งค่าชื่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนะครับ มาทำการเช็คนะครับ เช็คสถานะนะครับ ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ ว่ามี Wi-Fi เข้ามาแล้วหรือยังครับ ชื่อ Wi-Fi ที่ได้ทำการตั้งค่านะครับ โอเคนะครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกด Connect เชื่อมต่อนะครับครับ ตรงนี้นะครับ ทำการใส่รหัสผ่านลงไปนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ก็เช็คสถานะตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อชื่อ Wi-Fi ที่จะทำการตั้งค่าสักครู่นี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอให้เราทำการกด refresh ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับให้ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับ รหัสผ่าน เสร็จแล้วกดปุ่มสีเขียวนะครับ เมื่อทำการเข้าสู่ในส่วนของอ่าหน้าจอครั้งแรกนะครับของ Tenda ครับ ก็จะขึ้นสู่สถานะนะครับ สถานะการทำงาน ซึ่งตัวนี้ครับก็คือตัวเราเตอร์นะครับ เราเตอร์ เราเตอร์ของ Tenda นะครับ ได้ทำการปล่อยสัญญาณออกมานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ทีนี้ครับทำอย่างไรนะครับ มาดูในส่วนของด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือ ด้านขวามือนะครับ ให้มาดูในส่วนของบรรทัดที่สามนะครับ บรรทัดที่สาม บรรทัดที่สามนะครับ ในแถบสีส้มนะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นสู่ในส่วนของอ่าด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือ มาดูที่เป็นรูป อ่า รูปเนี่ยนะครับ รูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วมี Wi-Fi อยู่ข้างในนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อทำการคลิกเข้าไปเรียบร้อยนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาติ๊กบรรทัดที่สองนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้ตรงนี้ครับบรรทัดที่สามก็จะถามว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวไหนนะครับ ผมก็ทำการทดสอบเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ Pocket นะครับ ตรงนี้ครับก็ให้เราทำการใส่นะครับ ใส่รหัสผ่านนะครับ หลังจากที่เราทำการใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ กดปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้หน้าจอจะขึ้นมาให้เรากดโอเคนะครับ เมื่อกดโอเคเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตัว ตัวไอตัว เอ ซี สองสาม นะครับ ไฟ แอล อี ดี จะติดค้าง แล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าจอขึ้นสถานะที่ เจ็ดสิบ อ่า ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ มาดูสถานะตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟติดค้าง นี้ก็มาเช็คดูนะครับ มาเช็คดูว่าเชื่อมต่อหรือยังนะครับ อ่า เราก็มาคลิกนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เราทำการตั้งค่านะครับ ก็มาดูสถานะของตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้ติดค้างนะครับ ถ้าตรงนี้ติดค้างนะครับ ก็คือว่ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าระบบนะครับ แต่ว่าถ้ามันกระพริบก็คือหมายถึงว่าตัวเครื่องเนี่ยทำงานอยู่ แต่ว่าไม่เจอสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เท่าที่เคยใช้งานมานะครับ อ่า ก็ทีนี้ครับ มาดูนะครับ หน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการกด กดปุ่มสีเขียวนะครับ กดเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ทีนี้เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของ อ่า หน้าจอนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าโหมดของ Client บวก อี พี นะครับ จะมีอยู่แค่สามบรรทัดที่ปรากฏนะครับทีนี้แต่ละบรรทัดมีอะไรบ้างนะครับ เราก็มาคลิกดูนะครับ มาคลิกดูกันนะครับ บรรทัดที่สองนะครับ บรรทัดที่สองตัวนี้นะครับ ก็มาดูนะครับ มาดูเมนูตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเปลี่ยนรหัสผ่านเปลี่ยนชื่อนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นการตั้งเวลาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับ แต่มันตัวนี้นะครับ คือการเลือกช่องของ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Access Point นะครับ Access Point ก็ขอ ก็เดี๋ยวจะมาทำการทดสอบนะครับทำการทดสอบ Speed Test นะครับ Speed Test นะครับ ซึ่งความเร็วที่ผมใช้นะครับเป็น ใช้อินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับจากซิม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้อินเทอร์เน็ตความเร็วที่ผมใช้มาสิบเมกนะครับ อันนี้เป็นความเร็วในการดาวน์โหลดนะครับ แล้วความเร็วในการอัปโหลดนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาทำการ test กันนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ทีนี้ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เป็นการสาธิตเบื้องต้นนะครับในการใช้งานนะครับเจ้าตัว Pocket WiFi ปล่อยให้ตัว เอ ซี สองสาม ตัวนี้นะครับในการเชื่อมต่อนะครับเป็นโหมด Select Mode Access Point นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ